ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ฉันตายไปได้หรอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
เป็นคำขอร้อง คนไข้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในช่อง Davin Channel แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
โรค
Roblox
วันนี้เรามา เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการรักษาที่โรงพยาบาล
โทบี้
เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าคุณหมอจะรักษาอะไรให้เราบ้าง ไปกันเลย
ไปกัน
เราไปตรงไหนก่อนเนี่ย
สวัสดีคุณหมอก่อนสวัสดี
เราต้องมาคุยกับคุณหมอ เราต้องมาคุยกับที่
ฮัลโหล
เคาน์เตอร์ก่อนนะ อ๋อ นี่เขาบอกให้เราไปตรงนี้ มาทำอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเองเป็นอะไร เขาบอกว่าอะไร
เช็คอินด้วยตัวเอง เหตุผลในการนัดหมาย
เป็นเบาหวาน
เบาหวานเหรอ
บา
เป็นเบาหวาน
บา หวา
เป็น
บา
เบาหวาน ส่งข้อมูลไป คุณหมอเขาได้รับแล้ว ตั๋วที่ได้รับ โอเค เอาไปตรงไหนต่อ พอเอาบัตรมาแล้วก็เข้าไปหาคุณหมอเหรอ อ๋อ ทุกคนถือบัตรเต็มเลย โอเค
มีเพื่อนเป็นอะไรบ้างอ่ะ
มาหาคนนี้เหรอ อ้าวมาหาคนไหนอ่ะ
หนูได้ยินเสียงเขาพูดอยู่นะ
<laughs> อ๋อเขา
บ้า
บอกว่าอะไร โปรดนั่งรอ คุณหมอจะมาพร้อมกับคุณในไม่ช้า นั่งรอก็ได้ คุณหมอเร็วๆหน่อย
เขาบอก
เบาหวานขึ้นตาแล้วตอนนี้ คุณหมอเร็วๆหน่อย เบาหวานขึ้นตาแล้ว ทำไมคุณหมอ
เฮ้ยมีเพื่อนใส่แมสอะ
อุ้ย อ๋อ เห็นไหมมาหาหมอต้องใส่แมสมาด้วยใช่ไหม
เขาป่วย
ใช่ ที่โรงพยาบาลคนไข้เยอะ
แต่เราเป็นเบาหวานไง
อ๋อ เราเป็นเบาหวานแล้วไม่ต้องใส่เหรอ
ใช่
เบาหวานนี่เหมือนน้ำพริกปลาหวานไหม
เหมือน
ที่ไว้กินกับมะม่วงใช่ไหม
มีหมอมารับแล้ว
คุณหมอ
ผมเป็นเบาหวาน
ใครครับคุณหมอ
ไปได้แต่งไปได้
ไป อ้าว
เอาประตูปิด
โอ้ คุณหมอนี่
<laughs>
หมายไปทางไหนครับคุณหมอ
เข้าขึ้นบนเลยครับ
เอาคุณหมอนำหน้าสิครับ โอ้โห ไปไป คุณหมอพามาห้องเอ็กซเรย์ก่อนเลย ตรงไหนครับคุณหมอ นอนนี่เลยเหรอครับ อ๋อไม่ใช่ โอ้โห อ้าวคุณหมอทำอะไรอ้าว
หมอทำอะไร
คุณหมอเป็นคนตรวจนะคุณหมอคุณหมอขึ้นไปนอนทำไมเนี่ยโอ้โห
คุณหมอ คุณหมอเป็นบ้า
อ๋อ เดี๋ยวนอนก่อน แล้วยังไงต่อครับคุณหมอ
ก็เรื่องนี้ครับ
ตั๋วผู้ป่วย อ๋อ
ก็ตรวจ
ว่ามันชนตั๋วแล้วคุณหมอ โอ้เครื่อง
คือมันทะลุ
โอ้เครื่องทะลุเลย แล้วคุณหมอไปไหนเนี่ยคุณหมออ๋อคุณหมอยังอยู่
กินที่คุณหมอไปเอ็กซเรย์
อ๋อ
ทะลุ
อ้าว
อ้าว
อะไรเนี่ยภาษา
หม อเป็นคนจีน
เกาหลี
เป็นคนจีน
ไหนไปตรงไหนต่อคุณหมอฉีดยาให้ทันตายไปเถิดหมอ
ไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
อ๋อ อ๋อ
ก็สตาร์ทดิเอ็กซเรย์ดิ
นี่ท่าเอ็กซเรย์เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลย <laughs> นี่มันท่าเอ็กซเรย์เนี่ยไปตรงไหนต่อครับคุณหมออ๋อ
ยังไม่ต้องเอ็กซเรย์เลย
ไม่หมอ หมอ ผิดปะเนี่ย ผมเป็นเบาหวานนะหมอ ทำไมหมอมาดูฟันผมอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้มาถอนฟันนะคุณหมอ <laughs> โอ้ ไปไหนต่อครับคุณหมอ คุณหมอจะให้ผมมาทำอะไรเนี่ยถอนฟันหรือเปล่าเนี่ย อ้าวคุณหมอ
คุณหมอ
โอ้โห ผมเป็นเบาหวานนะครับคุณหมอ
คุณหมอบอกนะ
คุณหมอพาผมมาถอนฟันทำไม อ๋อเขาบอกให้ตามเข้าไป โอ้
ลงไป ก็ชึงบุมบุย
ไปไหนครับคุณหมอไปไหน อ๋ออันนี้มาทำอะไรครับไหนครับ
มาตรวจกันมาตรวจฟันเหรอครับ
คุณหมอครับอ๋อ ไม่ใช่แล้วครับคุณหมอไม่ใช่แล้ว นี่มันผลรูปเอ็กซเรย์อะไรเนี่ยฮะ
ฟัน
อ๋อใช่ครับคุณหมอถอนฟันเลยครับ
ถอนฟันเลยครับ
จะคุยกันรู้เรื่องไหมครับเนี่ยคนไทยกับคนเกาหลีเนี่ยครับคุณหมอ
ไม่รู้
ถ้าอย่างนี้คุณหมอ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ฉันตายไปได้หรอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
คนไข้
อันนี้ให้ผมทำอะไร
นั่นไง ตาย
อ้าวตายเลย
เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานเหมือนเป็นเกณฑ์พ่อบอกว่าเป็นเบาหวานเหรอ
ตายเลยเกิดใหม่ครับ หมอฉีดยาให้ตายเลยครับ <laughs> ทะเบียนก่อน
ทำไมมันปิด ก็เบาหวานไง
เราเป็นโรคอื่นมั่ง
ป่วยสูงไข้สูง
เป็นไข้สูงนี่ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ไม่รู้
ชั้น6ชั้น7เลยใช่ไหม
เธอต้องขึ้นไปนอนโรงพยาบาลหรือเปล่า
อ๋ออ้าวแล้วหัวหายไปไหนอะ
เขาใช้พูดหรือเปล่า
หัวก็หายไปไหน เฮ้ย
เอ้า
มันคืออะไรอะขั้นตอนที่2พูดว่า apply โอเค
แอปพาย Apply
อันนี้เราเป็นอะไรเราเป็นผู้ป่วยเฉยๆใช่ไหมนั่งรอเดี๋ยวเรานั่งรอคุณหมอก่อน
Apply เหรอพ่อ
ไม่รู้นี่เราเป็นไข้สูงเพราะว่าตอนเราเป็นไข้ เราอยู่คอนโดชั้น20ใช่ไหม เราเลยเป็นไข้สูง ถ้าเราอยู่ชั้น1เราจะเป็นไข้ต่ำใช่ไหม
ได้นอนพื้น
ได้นอนพื้นเลย
ถ้าอยู่บนชั้น20อ่ะได้นอนแอร์เย็นๆเตียง นิ่มๆเฮ้ย
อ๋อเตียงนิ่มๆเลยเหรอ
พ่อเราหันไปดูหน้านี่
เฮ้ย
ใส่ตุ้มหูด้วย
เขาเป็นอะไรอะไวรัสปอดหลายแรง
ถ้าหมอฉีดยาแล้วคราวนี้เราเป็นปอดไวรัส
มาดูดิคนนี้เป็นอะไร
หลอดแรง หลอดแรงฮะ
คนนี้
เป็นกา
การติดเชื้อร้ายแรงอ้าวแล้วคนนี้เอาอะไรมากินเนี่ย
ติดเชื้อกาแฟ
คนนี้ติดกาแฟเหรอ
ใช่ติดกาแฟ
อ๋อติดกาแฟติดกาแฟแล้วเลิกยังไงอ่ะ
อิสระกาแฟ
อ๋อ
คุยกับเพื่อน
เฮ้ยคนนี้เป็นอะไร
นั่งกับเพื่อนเขารอดิ
ไหนคนรออยู่ไหน
ก็นั่นน่ะพนักข้างๆเขา
อ๋อคนเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่คนนี้
อ้าวคนไหน
นั่นน่ะเนี่ยแหละเสื้อดำๆเนี่ยนั่นแหละที่เขาเขียนเนี่ย
อ๋อ โอเค
อ้าวมันเป็นผู้หญิงนี่หว่า
เขาป่วย
เป็นโรคอะไรอะ
ไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ยคุณหมอไม่มาสักทีเลย โรงพยาบาลนี่มีคุณหมอไหมเนี่ย
ไม่รู้พ่อเปิดเสียงดิ
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนไอด้วยอ่ะ
เขาพูดว่า อ้ามอ้าม
เหรอพอได้ยินเสียงคนไอ อ้าว อ้าวเป็นโควิดปะเนี่ยนั่งไกลไม่ได้แล้วเราต้องไปนั่งที่อื่นโอ้นั่งไอ
เฮ้ยนั่งกับเพื่อนคนนี้ดีกว่า
นั่งกับคนนี้คนนี้เป็นอะไร อ่านไม่ออกเลยเข้าไปหาหมอแล้ว
ชุงยงบุ้งยงบนดง
คุณหมอ
คุณหมอช่วยผมด้วย
ปวดหัวมากเลยตอนนี้ช่วยผมด้วยครับคุณหมอโอ้โหคนไข้เพียบเลย มีหมออยู่คนเดียวเนี่ยดูคนนี้ดิคุณหมอ เนี่ยคนเนี้ยมาช่วยคนนี้ก่อนเลยเนี่ยคนนี้เขานั่งไอตลอดเลยเนี่ยคุณหมอ เนี่ยเขาบอกเขาปวดเห็นไหมเขาไปเอาแมสมาใส่แล้วคุณหมอไม่มาสักทีเนี่ยโอ้โหนั่งรอนานแล้วนะคุณหมอมาเร็วๆหน่อยครับ
ต่อคิว
อ๋อต้องต่อคิวเหรอมาเลยมาเลยโอ้ทำไมคนนั้นเป็นอะไรอ่ะทำไมมีไฟวิ่งเต็มตัวเลย
ไม่ รังผึ้งออก
เขาร้อนหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยโอ้คนไข้เต็มเลยคุณหมอคุณหมอทำอะไรอยู่เนี่ยฮะคุณหมอเมื่อไหร่คุณหมอจะมาเอาไปรักษาเนี่ยโอ้รอนานแล้วนะคุณหมอ คุณหมอไม่เปิดประตูให้เลยโอ้โรงพยาบาลนี้มีคุณหมอกี่คนเนี่ย
ตอนแรกมี2 คนนะ
คุณหมอครับ ช่วยด้วยครับคุณหมอคุณหมอไม่มาช่วยเราเลย เราบอกให้หมอฉีดยาให้ตายเราตายเลยเราต้องมาทำอะไรต่อเนี่ย
พิมพ์แบบเพื่อนดิ
หรอ
พ่อไปดูอันที่2นั่นน่ะ
อ๋อ
ให้พิมพ์ให้พูดละเขาให้พิมพ์กดนั่นแหละ A P P
กินไปแล้ว
อยากรู้ชาเซียเนี่ย
แล้วยังไงต่อครับ โอ้หมอไม่มีเลยมีแต่คนไข้เต็มเลยเนี่ยอ้าวเราเข้าไปได้ไงคุณหมอมาพาเข้าไปแล้วเหรออ๋อต้องต่อคิวเหรอเอานั่งรอเลย
เราเพิ่งย้อมผมมาเพิ่งใหม่ๆเลย
หรอโอ้คนนี้เขาไอเห็นไหมเนี่ยเขาไอมาเขาใส่แมสมาด้วยเห็นไหมเราไม่ได้ไอใช่ไหมเราเป็นไข้สูงเฉยๆใช่ไหมครับ
เรามีควันด้วย
โอ้โหก็เราเป็นไข้ไงเราตัวร้อนดูดิควันออกตัวเลยนะดูดิโอ้ตอนนี้ควันเริ่มออกตัวแล้วคุณหมอ
ไฟไหม้
เป็นไข้สูง ควันออกตัวแล้วเนี่ยหมอครับช่วยด้วยครับ
<laughs> มีเพื่อนนั่งเยอะเกิน
โอ้นี่ โอเค ตายเลยครับกลับบ้านดีกว่าอย่างงี้กลับบ้านเลยอ้าวไปไหนไม่ได้แล้ว
รอเขาเรียกคิว
อ๋อ
ต่อคิว ขอคิวขอเราคิวที่ร้อยหรือเปล่าพ่อเขาลุกขึ้นดิ
คุณหมอครับช่วยด้วยครับผมมาแล้ว
เขาเห็นเรานั่งไม่เรียบร้อย โอ้ยเขาเห็นนะเรานั่งไม่เรียบร้อยไง
หรอ
เรา มันที่เรา
อ๋อนี่คุณหมอให้ยามากินเลย โอเค คุณหมอมานั่งทำไมคุณหมอ
พ่อไปอยู่ฝั่งตรงนั้นดิ
โอเคงั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ติดตาม
ให้เราด้วยให้พวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ย